สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เลียมก็จะมากินซาซิมิกุ้งสดอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ทุกคนก็บอกว่ากินแต่กุ้งก็ทำไมอ่ะก็มีฟาร์มอ่ะเออนะก็ขำๆเนาะมากินกันเลย มันอร่อยอ่ะทุกคนเลียมบอกให้ลองเลย มันหวานจริงๆเพื่อนก็พวกเขาก็จะแบบบางคนก็แบบเข้ามาแล้วก็แบบไง กินแต่กุ้งกินแต่กุ้ง ทุกคนคะกุ้งก็ให้มันมีกินเหอะวิกฤตอย่างเงี้ยคือโรคเข้าใจไหมเรียวก็เข้าใจนะว่ากินแล้วมันจะเป็นโรคแต่ว่า <laughs> เรียวไม่กลัว <laughs> มามาแซ่บๆกันเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด ฝีมือสาวเลียมเหมือนเดิม มันอันนั้นด้วย ระยะเนี้ยของมันหายากไงเลียมก็ไม่รู้จะกินอะไรไง มันไม่มีจริงๆ ใส่วาซาบิด้วยนะ กินไม่ได้หรอกไอ้ปะไอ้กินแบบสดๆไม่ได้หรอกแบบกินแบบว่าเจือจาง มา แซ่บจ้า อืมวาซาบิก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่เคยกินแต่แบบว่า แบบ สุดสุดๆเลยนะแบบ ที่ไม่ใช่แบบว่าใส่อะไรเจือปนเงี้ยแล้วมันแบบขึ้น แล้วมันสำลักมันแบบแย่อืม อืม หวานอะ หวานมากเพราะว่ากุ้งเป็นๆเลย ตักจากบ่อแต่มาตายอยู่กับเรียม เพราะว่ามันไกลไงเข้าเมืองทีนึงก็สี่สิบกว่าโล มือเรียมก็ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ สีใสเด้งๆเลยจ้าเหมือนแบบ มือสั่นอะ เหมือนอยากล้างท้อง <laughs> อืม อร่อย ถูกใจน้ำจิ้มมากเลยวันเนี้ย แซ่บ เนื้อหวานใสใสๆแล้วก็เด้งๆดึงๆกรุบกรุบกรุบกรอบ น้ำจิ้มเลยวันนี้ก็จะ หวาน เปรี้ยว สองรสวันเนี้ย น้ำจิ้มอะไรมันแล้วแต่อารมณ์เด้อเพราะว่าเรียมปั่นใช่ปะ เรียมไม่กะ น้ำใส่ใส่ใส่อย่างเดียวเลยเสร็จแล้วก็เออ ไปตามธรรมชาติ ไม่มีสูตรหรอกทุกคนแบบบางทีน้องๆทุกคนแบบพี่เรียมสอนทำน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรียมไม่มีสูตรหรอกทุกคน เรียมนึกอยากใส่แล้วเรียมก็ใส่ <laughs> อืม หวาน แซ่บจ้า มันมีไข่นะแต่แนะนำเลือกมา มากินซาซิมิแบบไม่มีไข่ แต่ให้เรียมซื้อมาคือไข่เต็มเลย ตอนที่เรียมไปอะรถรถกุ้งกำลังมาลงเลยแบบหูได้แบบ อย่างดีเลยอะ ขำอะไรอะ เหมือนคนบ้าเลย อือหือ เอาเลย อือหือ เสียงรถคุณแต่นมา <laughs> อืมคุณโก้ง แบบว่า ตอนนี้บ้านเรียมนะทำไร่กันก็คือขุดมันสำปะหลังนะ ถึงหน้ามันแล้วเขาก็ขุดมันกัน สีสันแล้วน้ำจิ้มเรียมอะถึงจะเจิ่งนองนะแต่แบบอร่อยอะเออ แซ่บ มีกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย อืม ทุกคนก็บอกว่าให้เรากินหัวหัวก็มันมันกินไม่ค่อยดีอะเนาะก็ไม่เคยกินแต่ว่าก็ไม่กล้ากิน ส่วนมากเราจะเก็บไปทำกับข้าวเนาะก็ เพราะว่าน้องๆบอกกินหัวให้ดูหน่อย มันกินไม่ได้หรอกไม่ใช่มันกินไม่ได้หรอก ก็ไม่เคยกินแล้วมันก็เลยเออเอาไปเก็บไปต้มยำอะไรก็ว่ากันไปเนาะ หวาน แล้วก็ ขอบคุณทุกคนเนาะที่แบบเป็นห่วงเรียมแบบที่อยากกินของดิบมากอะไรเงี้ยเป็นห่วง ก็ขอบคุณจริงนะ แล้วมียาดี หวาน อืม อร่อย <laughs> แต่ว่ามันเผ็ดนะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกสด สีเขียว ชื่นใจกินของเย็นๆอ่ะ <coughs> มา คนละคำ อืมอร่อย กินแบบสดๆอ่ะ หิวข้าวด้วย กินซะเยอะเลย อืม ร้อน ปากไม่ค่อยมีหูยุบ อืม เรียมก็ พอแล้วนะ อิ่ม สิบกว่าตัว ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของเรียม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เรียมด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า